คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิง ไม่เหมาะสำหรับเด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะที่รัก นี่ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับกิ๊บซี่ขยี้ใจกับน้ำหัวกิ๊บซี่คนดีคนเดิมของทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม mahjong Way 2 เส้นทางมาจอง2นะคะ หรือชื่อเรียกแบบไทยๆบ้านๆเราเลยก็คือเกมมาจองกำจองเวรนั่นเองนะคะ <laughs> กิฟแหละชอบเรียกแบบนี้นะ เริ่มต้นกันไปเลยเนาะ วันนี้เราอยู่กันในทุน 3,530 บาทนะคะ
看到你的牌了哦！
โอเค ทุนก็พอดีนะคะ พอเหมาะพอดีเนาะ น่าเล่นนะคะ
天大，我等的花都谢了。
กดเลือก bet กันไปเลย 3,550 ใช่ปะ ตาที่แล้วเรา เล่น 80 เรา
好歹让我吃一个嘛。
ทุนเท่าไหร่วะ 4,800ป่ะตอนนั้นอะเล่นสัก30ไหม30แล้วกันอะ จัดไปนะ auto 50 2รอบแล้วกันนะคะ จัดไปขออนุญาตเปิดเทอร์โบด้วยแล้วกันนะคะ
八筒，
พูดถึงตาที่แล้วอ่ะ 4,800 ก็สุดเหมือนกันนะ คือแบบ โอ้ถ้าไม่กดนี่คือแบบไปไม่เป็นเลยอ่ะ
二条，东园一点红，八筒，
ตานี้จะเป็นหรือเปล่า
二条，
<laughs> ถ้าไม่กดไปต่อนี่คือแบบโอ้โหคงไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะคงแตกตั้งแต่เริ่มแล้วล่ะในวันนี้ โอ้โหนะ654หรออะไรวะ ได้ เกินครึ่งอยู่เกินครึ่งพันอยู่นะคะ
二条，
โอเควายออกนะ วายออกนะคะ99 บาท
东园一点红，
เจฟรีไหมโอ้โหอด เงียบเลยเงียบเลยอย่าเงียบเงียบวายออกนะคะ90 บาทเนาะ18
东园一点红，五条，
บาทนะคะโอ้3 บาทโอ้3
二条，
โอ้วายเต็มขนาดนี้โอ้ไม่แตก
五条，二条。
18 บาทนะคะ โอ้โหนี้เข้าวายเลยเข้าวายเลยนะกดเริ่มไปกดเริ่มไปเลยนะ เริ่มเลยเริ่มเลย นะ เอายังเอายังเอายังโอ้โหเงียบเลย
二条，
เริ่มมาก็เงียบเลยอย่าเงียบอย่าเงียบอย่าเงียบนะอย่าเงียบนะวายออกวายออก
二条，
วายออกนะคะวายออกแตกอีกไหมโอ้โหไม่450นะคะ เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
东园一点红，
โอ้โหวายออกนะ
二条，
6 บาทนะคะ21 บาทนะคะ โอ้โห
五条，
นานว่ะนานว่ะเอ้ยเมื่อไหร่มันจะแตกวะโอ้โห9 บาท แตก9 บาท ไม่ฟรีนะเฮ้ยแตกในฟรีต้องแตกหนักไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยไม่เห็นเหมือนตาที่แล้วเลยวะ โอ้โห ไว้ออกไว้ออกได้อยู่ได้อยู่โอ้216นะคะ234เนาะ นี้มันแตกไม่ถึงพันเลย นั่งดูเลย นั่งดูเลยเนี่ย จะแตกถึงพันไหมเนี่ย ไม่ถึง ขยับเข้ามาสิขยับเข้ามา804 บาทนะเอาเกือบถึงพันก็โอเคอยู่อะ โอ้โหไม่ถึงพันนะ
五条。
อะไร4.50 บาทนะคะเอ้ยเอายังโอ้โหเอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้วมันเอากูแล้วจังหวะนี้วายออกนะคะโอ้โหแล้วเข้าฟรีอีกรอบแล้วเนี่ยดูวายออกวายออก ออกหมดยังโอ้โหแล้ว เข้าฟรีอีกรอบไปเลยค่ะนะคะ855โอ้โหมันแตกหนักกว่า แตกในอีกอ่ะ เข้าฟรีไปเข้าฟรีเลยเข้าฟรีไปเลยนะ กดเริ่มไปเลยนะ
五条，
18 บาทนะคะ
二条，
72 บาทเนาะ
红，
18 บาทนะคะ
五条，
90 บาทนะคะ โอ้โห198เหี้ย แม้แต่รอบนี้ก็ยังเล่นกูเหรอ นะ อย่าทำแบบนี้เลยนะอย่าทำแบบนี้เลย อย่าทำแบบนี้ โอ้โห โอ๊ยทำไมทำแบบนี้วะ โอ้โห โอ้ยเหี้ยไม่จะตก แล้วรางวัลนะ198เนาะไอ้เหี้ยไม่โดนกระตุกตะกี้
五条，
ใส่ไหม นะ เอาตีนลงนะก็เลยไปเกี่ยวสายไม้เนาะกระตุกเลยตะกี้
东园一点红，红，
ฟรีอีกฟรีอีกฟรีอีกอ๋อฟรีอีกนะ เราอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะเราอย่าเพิ่งหมดหวัง กดเริ่มไปเลย อย่าเพิ่งหมดหวังนะอย่าเพิ่งหมดหวัง นะคะอย่าเพิ่งหมดหวังนะ
二条，
กดแม่งเลยขี้เกียจหมุนรอหมุนละ แตกไม่ถึงร้อยอะ แตกไม่ใช่ไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันน่ะ เซ็งมากอะแตกไม่ถึงพันเนี่ย
五条，
ตอนนี้กำไร เอ้ยเราได้เท่าไหร่วะ
东园一点红，
เราทุน 3,500 ใช่ปะ ตอนนี้เราได้มาจะ 6,000 แล้วนะ ได้ก็ถือว่าได้อยู่เอาไว้ออกมา
五条，
มันแปลกอะมันไม่แตกไม่ถึงพันเลยวะ ไม่ถึงพันจริงๆนะเว้ย อะไร วายออกนะคะวายออก480โอเคโอ้โห190 198นะโอ้ วายออกวายออก วายออกนะวายออกขอนัวนัวดิ อีกหน่อยอีกหน่อย อีกไหมอีกไหมโอ้โหโอ้ โอ้ ล่าสุดเห็นไหม4,600อ่ะ โอ้โหเงินรางวัลรวมนะคะ super mega 4 เอ้ย7,233นะยังไม่รวมสิยังเหลือตั้ง3รอบ โอ้โหแตกแล้วนะคะแตก7,000นะ โอ้โหแตกในที่สุดก็แตกสักที7,000นะโอเควายออกวายออก โอ้โห12 บาท โอเคไม่เป็นไรแตก7,000นะ ไปเลย7,557นะคะ โอเคจังหวะนี้ก็13,000เป็นที่เรียบร้อยแล้ว13,000นะคะ โอ้กำไร10,000เนาะ
东园一点红。
นะฮะ อีก10กว่ารอบโอ้เข้าฟรีอีกแล้วสวย เข้าฟรีอีกแล้วกดเริ่มกดเริ่ม โอ้ดวงดีว่ะดวงเข้ากับดวงฟรีนะคะ ดวงเข้ากับฟรีนะ
东园一点红。
วายออกนะ
三红。
72 บาท
东园一点红。
โอ้เข้าฟรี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 เอียฟรีฟรีเห็นไหมเห็นไหม
二条。
โอ้ดวงเข้ากับดวงฟรีจริงๆด้วย <laughs> แล้วฟรีในฟรีอีกอ่ะกดเงินรางวัล super mega 1,644 บาทนะคะ แล้วเข้ากับดวงฟรีโอ้โห17 รอบ16 รอบจัดไป ไอ้เหี้ยเข้าฟรีในฟรีว่ะ โอ้เอ้ยฟรีในฟรีอีกว่า โอ้45 บาท เหี้ย เอาไว้ออกอีก ตาที่แล้วดูเปล่าตาที่แล้วหมุนฟรีไป30 รอบอ่ะดูหรือเปล่า โคตรโหดเลยอันนั้นอ่ะ โคตรโหดเลยหมุนฟรีไป30 รอบอ่ะมันคือมันเข้าฟรี3กัน3รอบติดไง โอ้ คลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วนะลองไปดูกันได้นะโอ้ เชี่ย ทุน4,800อ่ะแล้วเข้าฟรี3รอบอ่ะ เชี่ย ฟรี30 รอบอ่ะเป็นไงเป็นไงโคตรโหดเลยไหมล่ะ
东园一点红。五条。
นะ
红。
1,107 บาทนะไปดูกันได้นะคือแบบ โอ้โหเหลือจะเชื่อเหมือนกันแบบเข้าฟรี30 รอบเป็นไปได้ ปาฏิหาริย์นั้นมีจริงนะเงินรางวัลเมกะ 1,200 บาทนะคะตาที่แล้วนะตาที่แล้วตานี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ตานี้เข้าฟรีในฟรีฟรีในฟรีไปรอบหนึ่งละนี่ก็คือรอบนี้นะคะ
五条，二条。
อันนี้คือฟรีรอบ2นะ
东园一点红。
คือมันแตกในฟรีนะฟรีรอบแรกเนาะแล้วก็มาฟรีรอบ2
五条。
402 บาทนะคะ เชียร์
二条。
วายออกนะ
东园一点红。
โอ้โหวายออกอีกวายออกอีกวายออกอีก วายออกอีกนะคะ ได้อีกไหม351นะคะ วายออกวายออก วายออกนะคะวายออกโอ้โหสุดยอด โอ้โหตองหกมา <laughs> ตองหกมาขนาดนี้นะ 1,344นะโอ้โห สุดยอดสุดยอด เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย โคตรสุดอ่ะโคตรปังอ่ะ 36 บาทนะฮะ180โอ้โห216โอ้เร็วมามา เท่าไหร่ก็มา แตกให้ก็พอนะไม่แตกให้นี่มีเครื่องอยู่เนี่ย คนเนี้ยมีเครื่องให้โอ้โหวายตัวเดียวเสี่ยวทั้งกระดานอีกแล้วนะ เสี่ยวอีกแล้วเสี่ยวอีกแล้ว โอ้โหไม่แตกให้แล้วเสียดายนะ โอ้ยเลขมงคลเลยดีว่า777นะเงินรางวัลก้อนโต777นะ เลขมงคลของเกมนี้เลยนะ ไม่ใช่เกมนี้สิเกมของค่ายนี้เลยค่าย PG นะคะนะถ้าสนใจลองเล่นลองไปกดดูกดเล่นกันใต้นี้เลยปักหมุดใต้คลิปนะคะอ่ะเราก็อยู่เนี่ย 6,165 นะได้มานะ โอเคตอนนี้ก็ เหลือ 1,900ไม่ใช่ 1,900 19,000 นะไม่ใช่ 1,900 นะโอ้โหพูดผิดไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ลดลงมาเหลือ 1,800 โอ้แล้วเข้าหมดฟรีอีกแล้ว เข้าหมุนฟรีอีกแล้วนะคะกดเริ่มเลย โอ้ กำลังคิดอยู่ว่าจะกดรอบสองดีไหม ก็ ขี้เกียจแล้วกันดูดิมันเข้าฟรีแบบดวงอยู่กับดวงฟรีจริงๆโอ้โหดูดิ จัดไม่น่าจะเข้าฟรีอีกรอบนี้ กูว่าแล้ว พอเลยตาเดียวพอนะ ตาเดียวก็เหลือแหล่แล้วดูดิเข้าฟรีอีกแล้วนะโอ้โห โคตรสุดอ่ะ ตาเดียวก็เหลือแหล่แล้วอ่ะนะ เข้าฟรีดวงถูกกับดวงถูกชะตากับเข้าฟรีนะโอ้โหแม่ง โอ้รอบเดียวก็จุกๆแล้วอ่ะจุกๆไป 20,000 แล้วตอนเนี้ยโอ้ 21,000นะตอนนี้ อ่ะ36นะ42โอ้15 รอบเลยว่ะ <laughs> ฟรีนี่ฟรีอีกแล้วอ่ะสุดยอดอี
5条。
ยิ้มไม่หยุดเลยตัวนี้ยิ้มไม่หยุดเลย <laughs> ยิ้มไม่หยุดเลยตอนนี้ค่ะ โอ้โหแตกอีกไว้ออกไหมไว้ออกไหมโอ้ไว้ออกไหมไว้ออกไหม ออกอีกไหม ไว้ออกอีกนะคะกับอะไรกับอะไรกับก้อนหิน5ก้อนนะไว้ออกกับอะไรโอ้โหมังกรแดงกับมังกรเอ้ยไม่ใช่มังกรแดงกับไอ้ก้อนหิน2ก้อนนะแหมโอเคเงินรางวัลก้อนโตนะคะ2,222อุ้ยเป็นเลขปีเราเลยนี่เงินรางวัล super mega นะเลขปีเราเลยนะโอ้ 2,222นะคะฟอ2เนาะโอ้โหสุดยอด โอ้โหไม่เคยเห็นแตกไม่ค่อยเห็นแตกเป็นเลขปีขนาดนี้นะคะ แสดงว่าดวงเรามีจริงๆด้วย234นะคะล่าสุดเนาะ 23,000ไปแล้วนะคะตอนนี้ ไว้ออกนะ วายออก วายออกนะแตกอีกไหมโอ้โหแตกอีกนะคะ วายสามตัวแตกกับอะไรโอ้โหแตกกับวายอีก2ตัวนะ โอเคโอเคแตกไหมโอ้โหเงียบแล้วโอเคเงินรางวัลก้อนโตนะคะ 1,641 บาทเนาะ เยี่ยมตอนนี้คือแบบ 25,000 แล้วอ่ะจุกๆ 25,000 จุกๆแล้วนะคะ จุกจุก
五条，
จุกจุกไม่เจ็บๆนะ
中原一点红。
180นะคะ306 บาทเนาะ โอ้โหเหี้ย โอ้โหเหี้ยแตกหนักจริง
五条，
27นะคะ โอ้โห506 บาทเนาะ ยอดเหี้ยสุดยอด
五条，
9 บาทนะคะ
二条，
72โอ้โห26,000แล้ว ตอนนี้นะ26,000แล้วนะ ดูดิแม่งจะหมุนแตกหนักให้อีกไหมแตกหนักไหม
五条，
แตกหนัก เฮ้ยโอ้โห3ตัวเลยนะไม่แตกเลยเหรอ เฮ้ย3ตัวเลยไม่แตกอ่ะอะไรวะวายออกนะคะ
二条，五条，
วายออกนะวายออก เยี่ยมไปเลยโอ้โหวายออกอีกโอ้โห
前五条，
วายออกอีกนะคะ เงินรางวัลก้อนโตนะคะ2,292นะคะสุดยอด ไอ้เหี้ยโคตรแบบสุดอ่ะอย่างสุดอ่ะ ก้อนโตเลยโอ้โหแล้ววายแตกอีกว่ะ โอ้โหไม่แตกเอง โอ้โหไม่แตกให้แล้วนะไม่เป็นไร ตานี้ก็ได้มา 9,984 นะคะกดรับรางวัลไปเกือบหมื่นนะ โอ้โห
五条，
ตาเดียวก็เสียวได้ <laughs> บอกเลยนะโคตรสุดเลย
二条，
โคตรสุดอ่ะโอ้โห
红。
นะคะ6 บาทเนาะ สุดยอดไอ้เหี้ยเข้าฟรีไม่รู้กี่รอบอ่ะ เข้าฟรีแบบจนมึนหัวแล้วตอนนี้โอ้โห
我听牌了。
นะคงต้องแบบพอก่อนนะไม่งั้นจะมึนหัวนะโอ้โหมึนหัวอ้วกแล้วนะ นะคะแดกเหล้าต่อไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
么事啊？快来打噻！
ก็เนี่ย bet สรุปดีกว่าเนาะก็ bet 30นะคะ auto ไปน่าจะ50รอบเดียวแหละโอ้โหแล้วแบบแต่แบบเข้าฟรีแบบไม่รู้กี่รอบอ่ะ
不错。
นะแล้วก็ได้มา 28,869 นะคะ
不管慢打么事来么事。
สุดยอดนะคะ 28,000เลยอ่ะทุนเท่าไหร่นะ 3,000 ปะนั่นแหละทุนเท่าไหร่ก็
等我諗下先。
นั่นแหละค่ะโหแต่แน่ๆคือแบบกำไรล้วนๆอ่ะเต็มๆเลยอ่ะนะ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
คะถ้าใครสนใจอ่ะลองเล่นเนี่ยลองไปกดดูกดเล่นใต้คลิปนี้ได้เลยกดดูเล่นแล้วก็นั่นแหละค่ะกดเล่นเลย ใช่ก็กดดูไปก่อนก็ได้นะคะไปดูลองไปดูลองไปเล่นกันก่อนได้เลยเนาะนะคะ
做乜鬼嘢啊？你走晒我啲命。
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องกิฟซี่นะคะ
揀我藉口喺度，問你驚未？
โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
可以看到你的牌了哦。